พี่เลี้ยงมหัศจรรย์แมรี่ป๊อปปินส์ เขียนโดย P.L. Travers แปลโดยสาลินีคำฉัน จัดทำหนังสือเสียงโดย Channel Thai Audio Books บทที่ 6 วันอังคาร โชคไม่ดี ไม่กี่วันหลังจากนั้น ไมเคิลตื่นนอนด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด พอลืมตาขึ้นเขาก็รู้ทันทีว่า นี่ไม่เหมือนวันปกติเสียแล้ว แต่เขายังไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ วันนี้วันอะไรครับคุณแมรี่ ไมเคิลถามพลางดึงผ้าห่มออกจากตัว วันอังคารจ้ะ รีบไปเปิดก๊อกน้ำอาบเร็วๆเข้า แมรี่พูด ไมเคิลไม่พยายามลุกจากเตียง กลับพลิกตัวดึงผ้าห่มคลุมโปง ความรู้สึกแปลกๆนั้นยิ่งเพิ่มมากขึ้นอีก ฉันสั่งว่ายังไงฮึ เสียงของแมรี่เย็นและใส บอกให้รู้ว่าประเดี๋ยวอาจมีเรื่อง ไมเคิลรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา คือเขาจะดื้อนั่นเอง ผมไม่ลุกอ่ะ เขาพูดเสียงอู้อี้ เพราะผ้าห่มอุดปาก แมรี่ดึงผ้าห่มออกจากมือของเขา เธอก้มลงมองเขา ผมไม่ลุก ไมเคิลร้องตะโกนแล้วรอดูว่าแมรี่จะจัดการอย่างไร แต่ก็แปลก แมรี่เดินไปเปิดก๊อกน้ำในห้องน้ำโดยไม่พูดไม่จา พอแมรี่เดินออกจากห้องน้ำ ไมเคิลก็คว้าผ้าเช็ดตัวและเดินช้าๆเข้าไปแทน นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไมเคิลอาบน้ำเองโดยไม่มีคนช่วยอาบให้ เขาเองก็รู้ว่าทำอะไรน่าอับอายเลยยิ่งแกล้ง โดยไม่ถูข้างหลังใบหูให้สะอาด ต้องปล่อยน้ำทิ้งหรือเปล่า เขาตะโกนอย่างจะแกล้ง ไม่มีคำตอบ ฮะ ไม่เห็นกลัวเลย ไมเคิลตะโกน รู้สึกว่าความหนักอึ้งและร้อนระอุข้างในตัวยิ่งเพิ่มมากขึ้นอีก ใครจะยังไงก็ช่าง ไมเคิลแต่งตัวด้วยชุดสวยที่เก็บไว้สำหรับวันอาทิตย์ แล้วก็เดินแตะราวบันไดเสียงตึงๆลงไปข้างล่าง ทั้งที่รู้ว่าการทำเช่นนี้เท่ากับปลุกคนทั้งบ้าน หมายเหตุ คนฝรั่งโดยปกติแล้ววันอาทิตย์จะเป็นวันที่ไปโบสถ์ ดังนั้นเนี่ยจึงเก็บชุดที่สวยที่สุดเอาไว้ใส่ไปโบสถ์นั่นเอง เอเลนขึ้นบันไดสวนทางมา ไมเคิลแกล้งเหวี่ยงโดนเหยือกน้ำร้อนกระเด็นจากมือเอเลน แม่ ซุ่มซ่ามจังเลย น้ำร้อนสำหรับคุณพ่อโกนหนวดนะคะนั่นน่ะ เอเลนบ่นพลางใช้ผ้าเช็ดน้ำที่หกบนพื้น ตั้งใจชนต่างหาก ไมเคิลพูดหน้าตาเฉย หน้าตาของเอเลนเปลี่ยนจากสีแดงเป็นขาวซีดด้วยความพิศวง อะไรนะคะ คุณว่าตั้งใจชนดิฉันเหรอ เด็กอะไรเนี่ย ร้ายกาจดิฉันจะไปฟ้องคุณแม่ ไปฟ้องเลยสิ ไมเคิลท้าและเดินลงบันไดไป เริ่มต้นอย่างแค่นี้ ต่อไปในวันนั้นยิ่งแย่ใหญ่ ไม่มีอะไรถูกต้องสักอย่างสำหรับไมเคิล ความร้อนที่หนักอึ้งในตัวของเขาทำให้ไมเคิลประพฤติตัวร้ายกาจตลอดวัน พอแกล้งคนนี้เสร็จก็หาเรื่องแกล้งคนอื่นต่อไปทันที นางบริลผู้เป็นแม่ครัวกำลังทำขนมแป้งก้อนกลมๆสำหรับอบทาเนยอยู่ในครัว อย่าค่ะคุณไมเคิล แป้งยังไม่หมดอ่าง อย่าเพิ่งจิ้มดูดนะคะ นางบริลห้าม เท่านั้นแหละ ไมเคิลก็เตะโครมเข้าที่หน้าแข้งของนางบริลเต็มแรง นางปล่อยไม้คลึงแป้งจากมือร้องโอดโอยเสียงดัง พอนางบริลไปฟ้องแม่ของไมเคิล เขาก็ถูกแม่เอ็ดว่า กล้าดียังไงไปเตะแม่ครัว แม่ครัวแสนจะใจดี แย่จริงๆนะเด็กคนนี้ นางแบงค์พูด แล้วก็ออกคำสั่งว่า ขอโทษแม่ครัวเดี๋ยวนี้นะไมเคิล บอกขอโทษเดี๋ยวนี้ เรื่องอะไรอ่ะผมไม่ขอโทษหรอก ผมดีใจซะอีก อยากขาโตนักทำไมอ่ะ ไมเคิลเถียง แล้ววิ่งปลอหนีลงบันไดไปในสวนก่อนที่ผู้ใหญ่จะจับตัวได้ทัน ไมเคิลแกล้งวิ่งไปชนร่างของโรเบิร์ตสัน ซึ่งม้อยหลับอยู่บนต้นไม้เล็กๆที่ปลูกในซอกก้อนหินประดับสวน คนสวนเลยโมโหจัด ผมจะฟ้องคุณพ่อ คนสวนขู่ ผมก็จะฟ้องว่าเมื่อเช้าโรเบิร์ตสันแกล้งลืมขัดรองเท้า ไมเคิลตะเบงเสียง นึกพิศวงตัวเองนิดหน่อยเพราะปกติ เขากับเจนมักจะช่วยกันปกป้องคนสวน เพราะโรเบิร์ตสันเป็นคนน่ารัก เด็กๆจึงไม่อยากให้เขาลาออก ไมเคิลพิศวงไม่นานนัก ก็หาเรื่องแกล้งอย่างอื่นต่อไปอีก ประเดี๋ยวเดียวก็คิดออก เขามองลอดซี่รั้วไปเห็นแอนดรูหมาที่รักของคุณลาร์กกำลังดมยอดหญ้าที่หอมหวนอยู่ในสวนถัดไป ไมเคิลร้องเรียกแอนดรูเบาๆ ล้วงหยิบขนมปังกรอบจากกระเป๋ากางเกงยื่นให้แอนดรู ระหว่างที่แอนดรูกำลังเคี้ยวขนมปังกรอบเพลิน ไมเคิลก็ใช้เชือกผูกหางแอนดรูกับรั้วไม้ระแนงแล้ววิ่งหนีไปเสียอีกทาง เขาได้ยินเสียงคุณลาร์กร้องด่าอย่างโกรธเคืองดังมาเข้าหู แต่ร่างเขาเกือบจะระเบิดด้วยความตื่นเต้น ความรู้สึกอันหนักอึ้งในร่างกายก็ยิ่งหนักขึ้นอีก เอเลนเปิดประตูห้องทำงานของนายผู้ชายทิ้งไว้ เพราะเพิ่งเข้าไปปัดฝุ่นตามหนังสือต่างๆในห้องนั้น ไมเคิลจึงทำสิ่งต้องห้ามทันที เขานั่งลงที่โต๊ะเขียนหนังสือของพ่อ ใช้ปากกาเขียนบนกระดาษซับที่วางอยู่บนโต๊ะจนเลอะเทอะ ข้อศอกของเขาถองกระปุกหมึกจนล้มคว่ำ หยดหมึกกระเซ็นเปื้อนโต๊ะ เก้าอี้ ปากกาที่มีด้ามขนไก่ และเสื้อผ้าที่เขาสวมจนเลอะสีน้ำเงินเป็นจุดๆไปทั่ว มองดูแล้วน่าตกใจ ไมเคิลนึกหวาดนิดๆแต่ไม่แยแสและไม่นึกเสียใจที่ทำผิดด้วยซ้ำ เอเลนเห็นไมเคิลแกล้งขนาดนั้นจึงรีบไปบอกนางแบงค์ส ถ้าจะไม่สบายเสียละไมเคิล มากินยาน้ำเชื่อมมะเดื่อเร็วเข้า นางแบงค์สเรียกลูกชาย ใครบอกว่าผมไม่สบาย ผมสบายกว่าแม่ซะอีก ไมเคิลเถียงอย่างหยาบคาย ถ้าอย่างนั้นก็ดื้อด้านต้องถูกลงโทษนะ แม่ของเขาพูด5 นาทีต่อมาแม่ก็ทำจริงดังพูด ไมเคิลจึงต้องยืนหันหน้าเข้าข้างฝาห้องเด็ก ทั้งที่สวมเสื้อผ้าเปรอะหมึก เจนพยายามพูดกับน้องชายตอนที่แมรี่ไม่ได้มองอยู่ แต่เขาไม่ตอบมิหนำซ้ำยังแลบลิ้นให้เจนอย่างไร้มารยาท จอห์นกับบาบาร่าคลานต้วมเตี้ยมมาบนพื้น ใช้มือจับรองเท้าของไมเคิลเล่นและหัวเราะเอิกอาร์ก ไมเคิลก็สะบัดโครมเข้าให้ เขาแกล้งทำทุกอย่างเหล่านี้อย่างสาแก่ใจในความไม่ดีของตัวเอง และตั้งใจจะสงวนความเลวไว้กับตัวนานๆ โดยไม่แยแสว่าใครจะว่าอย่างไร เราไม่เห็นอยากจะเป็นคนดีเลย ไมเคิลตะโกนบอกตัวเองขณะที่แกล้งเดินช้าๆตามหลังแมรี่กับเจน ซึ่งเข็นรถที่จอห์นและบาบาร่านั่งอยู่ไปตามทางสู่สวนสาธารณะในตอนบ่าย อย่าทะเลถลาย แมรี่หันมาเรียก ไมเคิลยิ่งแกล้งทอดน่องให้ช้าลงอีก เดินครูดรองเท้ากับขอบบาทวิถีด้วยเจตนาจะให้รองเท้าถลอก แมรี่หันขวับมาจ้องหน้าเด็กชายทันที มือยังเกาะที่รถเข็นเด็กแฝด ไมเคิลอารมณ์ไม่ดีแต่เช้าเชียวนะ แมรี่พูด ถ้าจะลงจากเตียงผิดด้าน ใครบอกลงถูกด้านต่างหาก เตียงของผมไม่มีด้านผิดหรอก ไมเคิลเถียง เตียงมีทั้งด้านผิดด้านถูก แมรี่พูดเสียงเรียบๆ เตียงผมมีแต่ด้านถูก อีกด้านมันชิดข้างฝา ก็เถอะ เรียกว่าด้านหนึ่งได้เหมือนกัน แมรี่ยืนกราน งั้นด้านถูกอยู่ทางขวาหรือซ้ายล่ะ ด้านผิดอยู่ด้านซ้ายหรือด้านผิดอยู่ด้านขวา ถ้าด้านถูกอยู่ด้านขวาก็แปลว่าผมลงด้านถูก เพราะผมลงทางด้านขวา ถ้าอย่างนั้นเช้านี้เตียงของเธอก็มีด้านผิดทั้งสองด้านจ้ะ ด้านผิดมีแค่ด้านเดียวครับ ผมลงทางด้านถูก ไมเคิลเถียง ไม่ต้องเถียงอีกแม้แต่คำเดียวนะ ไม่งั้นล่ะก็ แมรี่ทำเสียงขู่จนไมเคิลชักจะขยาด เธอไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรแต่ไมเคิลก็เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น ทำตัวให้ดีหน่อยนะไมเคิล เจนกระซิบ ไม่ต้องพูดมาก ไมเคิลออมเสียงจนแมรี่ไม่ได้ยิน อ่ะ ถ้าเดินไปข้างหน้าฉันนี่ ไม่ต้องมัวไถลตามหลังหรอก ไป เดินนำหน้า แมรี่ดันไมเคิลให้ออกหน้า บนถนนมีอะไรส่องแสงวาวๆอยู่ ฉันไปเก็บมาให้หน่อย จะขอบใจมากคงมีใครทำกระบังเพชรหล่นไว้กระมัง ไมเคิลไม่เต็มใจจะทำตามที่ได้รับคำสั่งเช่นนั้นเลย แต่เพราะไม่กล้า เขาจึงมองตามมือที่แมรี่ชี้ ก็เห็นอะไรอย่างหนึ่งส่องแสงเรืองอยู่บนทางเดิน มองแต่ไกลก็ดูน่าสนใจมาก แสงเรืองนั้นเหมือนจะชวนเชิญให้เขาเข้าไปใกล้ เขาจึงเดินช้าๆไปดู แกล้งทอดน่องเพื่อให้แมรี่เห็นว่า เขาไม่ได้อยากเห็นของสิ่งนั้นสักหน่อย ไมเคิลเดินไปหยิบของชิ้นนั้นขึ้น รูปร่างของมันเหมือนกล่องใบเล็กๆกลมๆ ฝาทำด้วยกระจกมีรูปลูกศรอยู่ข้างบน ใต้กระจกเป็นหน้าปัดซึ่งมีตัวอักษรต่างๆ เวลาที่เขาค่อยๆหมุนกล่องนั้น ตัวอักษรใต้หน้าปัดก็หมุนช้าๆไปด้วย เจนวิ่งตามไปชะโงกดูบ้าง อะไรนะไมเคิล เจนถาม ไม่บอก ไมเคิลตอบทั้งที่ตัวเองก็ไม่รู้ อะไรคะนี่คุณแมรี่ เจนถามเมื่อแมรี่เข็นรถน้องสองคนเข้ามาชิดตัว แมรี่หยิบกล่องใบเล็กนั้นไปจากไมเคิล ของผมต่างหาก ไมเคิลแสดงอาการหวงแหน ใครบอก ของฉันจ้ะ ฉันเห็นก่อน แมรี่พูด ผมเป็นคนหยิบนี่ ไมเคิลทำท่าจะฉวยเอาไป แต่แมรี่ขมึงตาจนไมเคิลมืออ่อน แมรี่พลิกกล่องนั้นกลับไปกลับมาในแสงแดด หน้าปัดที่มีตัวอักษรก็หมุนไปหมุนวนมาติ้วๆ เอาไว้ทำอะไรหรอคะ เจนถาม ใช้เวลาจะไปเที่ยวรอบโลก แมรี่ตอบ อีถ่อ เวลาไปรอบโลกก็ต้องนั่งเรือหรือเครื่องบินนะสิ ผมรู้นะใช้กล่องอย่างนี้จะไปไหนได้ ไมเคิลเถียงอ๋อ ไปไม่ได้งั้นเหรอ <laughs> ค่อยดูกันเลยกัน แมรี่ทำสีหน้าอย่างคนที่รู้ดีกว่าใครๆทั้งสิ้น เธอถือเข็มทิศไว้ในมือ หันหน้าไปที่ประตูทางเข้าสวนสาธารณะและพูดว่า ทิศเหนือ ตัวอักษรบนหน้าปัดเคลื่อนอย่างรวดเร็วไปรอบๆเครื่องหมายลูกศร ทันใดนั้นอากาศก็เปลี่ยนเป็นหนาวเยือกลมเย็นเฉียบพัดมาจนเจนกับไมเคิลต้องรีบหลับตาปี เมื่อเด็กทั้งสองลืมตาขึ้นก็ไม่เห็นสวนสาธารณะอีกต่อไป ไม่มีต้นไม้แม้สักต้น เก้าอี้ทาสีเขียว และทางเดินราดยางมะตอยก็หายวับไปจากสายตา เห็นแต่เนินน้ำแข็งสูงลิบอยู่รอบข้าง หิมะหนาคลุมเต็มพื้น ซึ่งทุกคนยืนเหยียบอยู่ เอ้า เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย เจนร้องลั่น ตัวสั่นด้วยความหนาว รีบวิ่งไปห่มผ้าน้องแฝดที่อยู่ในรถเข็น แมรี่ทำจมูกฟุดฟิต ยังไม่ทันตอบก็มีหัวปกคลุมด้วยขนนุ่มๆสีขาวโผล่ออกมาจากทางด้านหลังเนินน้ำแข็ง หมีขาวตัวใหญ่กระโจนออกมายืนบนขาหลัง แล้วตรงมากอดรัดแมรี่ไว้ นึกว่าคนดักหมีมาเสียอีก ยินดีต้อนรับทุกๆคนสู่ขั้วโลกเหนือ หมีขาวพูด หมีขาวแลบลิ้นยาวสีชมพูที่อุ่นๆสากๆมาเลียแก้มเด็กๆ เด็กสองคนตัวสั่นงันงกไม่แน่ใจว่าหมีขาวกินเด็กหรือเปล่า ตัวสั่นจะถ้าจะหิว นั่งลงให้สบายบนก้อนน้ำแข็งนี่สิครับ หมีขาวพูดอย่างใจดี พายมือไปที่น้ำแข็งก้อนใหญ่ จะกินอะไรดี ปลาคอดหรือกุ้ง อะไรสักอย่างพอให้หายหิวนะ เสียดายที่อยู่ไม่ได้แล้วจ้ะ จะเดินทางไปรอบโลกกันละ แมรี่ขัดขึ้น แหม ให้ผมหาของว่างเลี้ยงสักหน่อยเถอะนาเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเอง หมีขาวพูด หมีขาวกระโจนพลุงลงไปในน้ำสีเขียวอมน้ำเงิน และโผล่ขึ้นมาหิ้วปลาแฮร์รี่มาด้วยตัวหนึ่ง อยากให้อยู่ด้วยกันก่อนไม่ได้นินทามานานแล้ว หมีขาวยัดเยียดปลาใส่มือของแมรี่ เอาไว้คราวหน้าเถอะขอบใจมากที่ให้ปลา แมรี่บอกหมีขาว และแมรี่ก็สั่งเข็มทิศว่า ทิศใต้ เจนกับไมเคิลรู้สึกเหมือนโลกหมุนติ้วอยู่รอบตัว อากาศค่อยๆอบอุ่นขึ้นทุกที แล้วเด็กๆก็เห็นตัวเองยืนอยู่ในป่าลึกเต็มไปด้วยต้นไม้ใบไม้ แววเสียงดังควากควากลั่นมาจากทางหนึ่ง นกแก้วตัวใหญ่ร้องเสียงดังมาจากกิ่งไม้ พร้อมกางปีกออกกว้าง
ขอต้อนรับครับ กำลังอยากพบแมรี่อยู่พอดีเมียของผมมัวไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ปล่อยให้ผมนั่งกกไข่อยู่ได้แมรี่ช่วยมากกไข่แทนสักหน่อยเถอะครับคนดีคนดีผมขอพักประเดี๋ยวเถอะ
นกแก้วเผยอปีกข้างหนึ่งที่แผ่ออกอย่างระมัดระวังเผยให้เห็นไข่สีขาวสองฟองอยู่ในรัง แหมเสียดายจริงนี่เราเพียงแต่ผ่านมาทางนี้เท่านั้นจ้ะกำลังจะ เดินทางไปรอบโลกกันเนี่ย แมรี่ตอบ
โอ้โหทำไมไปไกลอย่างนั้นล่ะอยู่ที่นี่สักประเดี๋ยวเถอะนะปล่อยผมได้งีบสักนิด ถ้าแมรี่สามารถดูแลลูกมนุษย์เหล่านั้นได้
นกแก้วพยักพเยิดไปทางเด็ก
ก็ต้องกกไข่สองฟองนี้ได้เถอะหน้าแมรี่แล้วผมจะให้กล้วยแทนที่จะต้องถือไอ้ปลาที่ดิ้นแดกๆอย่างนั้น
ๆปลานี่เป็นของกำนันนะ แมรี่พูด
ถ้าชอบก็เก็บไว้สิแต่ไม่เรื่องอะไรที่ต้องเที่ยวตะลอนตะลอนไปรอบโลกโดยที่เราจะช่วยเลี้ยงลูกให้ผมมากกว่าอย่างเราไม่ควรจะเสียเวลามัวกกไข่หรอกในเมื่อแมรี่ก็ทำแทนได้
หมายความว่าฉันกกไข่เก่งกว่างั้นใช่ไหมแมรี่ทำจมูกฟุดฟิต เจนกับไมเคิลหวังว่าจะได้กินผลไม้เมืองร้อนที่แสนอร่อยก็กลับผิดหวังเพราะได้ยินแมรี่ตัดสินใจพลางส่ายหน้าบอกว่า ทิศตะวันออก โลกหมุนติ้วรอบตัวเด็กๆอีกครั้งหรือเด็กๆจะเป็นคนหมุนคว้างไปรอบโลกก็ไม่แน่อย่างไรก็ตามตอนหลังโลกก็หยุดหมุน เด็กๆได้เห็นตัวเองยืนอยู่บนที่โล่งกว้างมีหญ้าขึ้นเขียวสดชื่นแวดล้อมด้วยกอไผ่ที่มีใบสีเขียวบางเหมือนกระดาษ สั่นไหวไปมาในสายลมได้ยินคล้ายๆใครกำลังนอนกรนหรือทำเสียงครางเหมือนแมวดังกลบเสียงใบไม้ไหว พอเหลียวไปดูเด็กๆก็เห็นตัวอะไรใหญ่ๆมีขนนุ่มสีดำด่างขาวหรือสีขาวด่างดำเด็กๆไม่ค่อยแน่ใจนัก เจนกับไมเคิลมองตากันต่างก็นึกว่าเพิ่งตื่นจากความฝันเพราะไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มองเห็นหมีแพนด้าหมีแพนด้าที่อยู่ในถิ่นฐานบ้านช่องของมันเองไม่ได้อยู่ในกรงอย่างที่สวนสัตว์เสียด้วย เหมือนฝันไปถ้าหมีแพนด้าเป็นหมีในความฝันตอนนี้มันก็ถอนใจยาว
ไรกันล่ะไปเสียไป เวลาบ่ายนี้ผมต้องนอนพัก
เสียงนั้นนุ่มเหมือนคนที่ดูนุ่มนิ่ม ก็ได้จ้ะเราจะไปแล้ว แมรี่พูดเสียงเสียดแทงความรู้สึกของหมีแพนด้า แล้วอย่าเสียดายทีหลังก็แล้วกัน หมีแพนด้าลืมตาสีดำสนิทข้างหนึ่ง
อ้าวเธอนั่นเองเหรอทำไมไม่บอกล่วงหน้าว่าจะมาที่นี่ล่ะครับถึงผมจะฝืนลืมตาไม่ไหวแต่สำหรับเธอผมก็จะฝืนจนได้แหละ
ร่างที่มีขนนุ่มนิ่มอาปากหาวและบิดขี้เกียจ
เอาล่ะผมจะหาที่อยู่ให้นะ จะให้อยู่ที่เดียวกับผมก็คับแคบเกินไป
หมีแพนด้าพยักหน้าไปทางที่พักที่สร้างด้วยกิ่งและใบไผ่
ว่าแต่ว่าอย่าเอาไอ้ตัวที่มีเกล็ดได้เข้าบ้านผมนะ ผมเกลียดกลิ่นเหม็นคาวของปลานะครับ
หมีแพนด้าชำเลืองมองปลาแฮริ่งในมือของแมรี่ เราไม่อยู่หรอกจ้ะ แวะมาเยี่ยมแล้วจะเลยไปเที่ยวรอบโลกซะหน่อย แมรี่บอกหมีแพนด้าหมีแพนด้าหาวอด
เหลวไหลจริงๆมันเรื่องอะไรจะเที่ยวตลอดตลอดไปรอบโลกในเมื่อพักอยู่กับผมก็ได้เอาเถอะแมรี่ เธอจะทำพิลึกพิลึกเซ่อๆอะไรของเธอก็ตามใจ แต่อย่าลืมหักหน่อไม้ติดมือไปกินกลางทางก่อนแล้วกันจะได้ไม่อดอยากจนกว่าจะกลับบ้าน โอ้สองคนนี่นะ
หมีแพนด้าพยักหน้าให้เจนกับไมเคิล
ช่วยเกาหลังหัวให้ผมหน่อยเถอะมีใครเกาหัวให้แล้วง่วงดี
เด็กสองคนรีบนั่งลงข้างหมีแพนด้าใช้มือลูบขนนุ่มนิ่มเหมือนเส้นไหมนั้นทันที ในใจก็นึกว่าชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้ลูบหมีแพนด้าอย่างนี้อีกแล้ว สัตว์ร่างกลมๆขนนุ่มๆลงนอนตามสบายปล่อยให้เด็กๆช่วยกันลูบหู แล้วมันก็ส่งเสียงกรนเหมือนแมวเป็นจังหวะ หลับแล้วล่ะ แมรี่พูดเบาๆอย่าปลุกเขาขึ้นมาอีกล่ะ แมรี่กวักมือเรียกเด็กสองคนย่องมาหาแล้วแมรี่ก็ตวัดข้อมือ เข็มทิศคงจะเข้าใจจึงหมุนติ้วอีกครั้ง เด็กๆมองเห็นทะเลสาบ ภูเขาป่าไม้ลอยละลิ้วผ่านตัวไปราวเริงระบำไปตามบทเพลงที่ไม่ได้ยินเสียง แล้วโลกก็หยุดหมุน ราวกับว่าไม่เคยได้หมุนมาก่อนหน้านี้เลย คราวนี้เด็กๆเห็นตัวเองยืนอยู่บนชายฝั่งทะเล หาดทรายสีขาวยาวเหยียด คลื่นสาดซัดและม้วนตัวที่หาดนั้นตลอดเวลา ทันใดนั้น กลุ่มทรายก็ม้วนตัวหมุนติ้วมาต่อหน้าต่อตา ทุกคนมีเสียงเหมือนคำรามทางจมูกดังมาเป็นระยะ พอกลุ่มทรายสลายก็เห็นปลาโลมาสีดำสลับเทาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง พร้อมด้วยลูกปลาโลมาอยู่เคียงข้างอีกตัวหนึ่ง อเมเลียเองเหรอ แมรี่ร้องถาม ปลาโลมาพ่นทรายออกทางจมูก สะดุ้งเฮือกด้วยความประหลาดใจและพูดว่า อุ๊ยตาย นึกว่าใครเสียอีก ที่แท้ก็แมรี่ป๊อปปินส์เธอมาทันเวลาอาบทรายเล่นกับเราพอดี อาบทรายเนี่ยดีนะ ล้างครีบล้างหางได้หมดจดเชียว ฉันอาบน้ำมาแล้วเมื่อเช้านี้จ้ะ แมรี่พูด อ้าว ก็พวกเด็กๆตัวเล็กๆนั่นน่ะ ไม่ขัดสีฉวีวรรณมากหรอ เขาไม่มีครีบไม่มีหางจะขัดนี่ แมรี่ตอบ เด็กทั้งสองรู้สึกผิดหวังที่ตนเองไม่มีทั้งครีบและหาง ไม่เช่นนั้นก็คงได้เกลือกทรายสนุกไปแล้ว แล้วนี่เธอมาทำอะไรอยู่ที่โลกหรือในน้ำนะจ๊ะ ปลาโลมาที่ชื่ออเมเลียถาม ก็เที่ยวไปเรื่อยๆในโลกแล้วจ้ะ แมรี่ตอบเหมือนกับว่าเป็นเรื่องธรรมดาประจำวันที่จะท่องเที่ยวไปรอบโลก ฉันกับฟรอกกี้ว่าสนุกดีนะจริงไหมฟรอกกี้ อเมเลียใช้จมูกดันลูกปลาโลมา ฟรอกกี้ส่งเสียงกิ๊กกัก ฉันเรียกเขาว่าฟรอกกี้ เพราะเขาชอบหายตัวไปไหนเรื่อยๆ เหมือนกบที่ชอบหนีแม่ไปเที่ยวยังไงล่ะ จริงไหมฟรอกกี้ ฟรอกกี้ทำเสียงกิ๊กกักอีก ว่าไง จะกินอะไรดี อเมเลียยิ้มเห็นฟันเป็นแถวให้เจนกับไมเคิลดู มีทั้งหอยแครง หอยแมลงภู่ สาหร่ายทะเลที่นี่ก็อร่อย ขอบคุณมากจ้ะอเมเลีย แต่เราต้องรีบกลับบ้านภายในครึ่งนาทีนี้แล้วล่ะ แมรี่พูด ใช้มือจับที่เข็นรถของเด็กแฝดแน่นขึ้น อเมเลียทำหน้าผิดหวัง มาเยี่ยมภาษาอะไรกันนะทักเสร็จก็ลาเลย คราวหน้าต้องมาหยุดดื่มน้ำชาด้วยกันนะ จะได้นั่งบนก้อนหิน ร้องเพลงชมจันทร์ จริงไหมฟรอกกี้ ฟรอกกี้ส่งเสียงกิ๊กกัก <laughs> ดีจ้ะ แมรี่พูด เจนกับไมเคิลพูดตาม ทั้งสองไม่เคยนั่งร้องเพลงชมจันทร์บนก้อนหินสักครั้งเดียว งั้นก็สวัสดีอาแมรี่ จะถือปลาแฮร์รี่ติดมือกลับไปด้วยเหรอ อเมเลียมองปลาแฮร์ริ่งในมือของแมรี่ด้วยดวงตาหิวกระหาย ปลาตัวนั้นเลยแกล้งทำตัวอ่อนปวกเปียกด้วยความกลัว เปล่าจะว่าจะโยนลงทะเลน่ะ แมรี่ตอบ ปลาแฮร์ริ่งถอนใจโล่งอก อเมเลียยิ้มยิงฟันขาวและพูดว่า ตัดสินใจเก่งนี่แมรี่ แถวนี้ไม่ค่อยมีปลาชนิดนี้หรอก กินอร่อยเสียด้วยสิ ฟรอกกี้มาแข่งกันไหมเพราะแมรี่บอกว่าเอาล่ะ เราก็จะว่ายน้ำแข่งกันไปงับปลาของแมรี่ ดูซิว่าใครจะถึงก่อนกัน แมรี่ชูปลาแฮริ่งขึ้นสูง เธอร้องว่า อ้าวเตรียมตัวแล้วนะ เอาล่ะ ปลาแฮริ่งกระเด็นลอยไปตกในทะเล เหมือนนกบินมากกว่าเป็นปลา ร่างสีคล้ำของปลาโลมาสองตัวว่ายน้ำตามปลาแฮริ่งไปทันที เจนกับไมเคิลกลั้นใจเดาไม่ถูกว่าใครจะได้ปลาแฮริ่ง หรือว่าปลาแฮริ่งจะหนีพ้น ฟรอกกี้ ฟรอกกี้ ไมเคิลตะเบงเสียง เขานึกว่าถ้าปลาแฮริ่งจะถูกปลาโลมากิน เขาก็เอาใจช่วยให้ฟรอกกี้ได้กิน ฟรอกกี้ ฟรอกกี้ สายลมและลูกคลื่นส่งเสียงร้องเรียกชื่อนี้ แต่เสียงไมเคิลดังกว่า คิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะไมเคิล แมรี่เอ็ด เด็กชายเหลือบมองแมรี่นิดหนึ่ง แล้วหันกลับไปมองทะเล แต่ที่นั่นไม่มีทะเล มีแต่สนามหญ้าเรียบเขียวขจี เจนยืนหน้าตาตื่นอยู่ข้างๆน้องแฝดนั่งอยู่ในรถเข็น แมรี่เข็นรถไปกลางสวนสาธารณะ อะไรก็ไม่รู้กระโดดอยู่ได้ เสียงดังไม่เข้าเรื่อง น่ารำคาญจริงๆเชียววันนี้ส่วนพอแล้วนะ รีบเดินเร็วเข้าจ้ะ แมรี่พูด กล่องนั้นวิเศษจริง พาเราไปทั่วโลกได้ในช่วงนาทีเดียว เจนรำพึง
ใครบอกเข็มทิศตั้งหากไม่ใช่กล่องสักหน่อย ผมเป็นคนหาเข็มทิศอันนั้นเจอส่งมาให้ผมนะ
ไมเคิลร้อง ของฉันอย่าขับใจ แมรี่ใส่เข็มทิศลงในกระเป๋า ไมเคิลจ้องแมรี่อย่างประสงค์ร้ายแต่แมรี่ยักไหล่และเข็นรถเด็กคู่แฝดไปตามทางโดยไม่สนใจใครทั้งสิ้น ไมเคิลยังอึดอัดขัดใจอย่างที่สุดหลังจากการผจญภัยด้วยเข็มทิศแล้วเขาก็ยิ่งอยากจะดื้อและแกล้งใครต่อใครมากขึ้นอีก กว่าจะถึงเวลาเย็นเขาได้แกล้งหยิกน้องแฝดเมื่อแมรี่เผลอ พอน้องแฝดร้องจ้าไมเคิลก็ดัดเสียงอ่อนเสียงหวาน
อ๋อเป็นอะไรไปหนูใครทำ
แมรี่ไม่ถูกหลอกง่ายๆเดี๋ยวโดนหรอก เธอเอ็ดไมเคิลความรู้สึกร้อนรนในหัวใจทำให้ไมเคิลไม่แยแสเขายักไหล่และหันไปกระชากผมเจน
ไอ้
เสร็จแล้วเขาก็เดินไปที่โต๊ะอาหารคว่ำจานขนมปังและแก้วนมสด มากไปแล้วนะตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นเด็กอะไรเหลือขออย่างนี้เลยเป็นความจริง ออกไปจากห้องนี้ลุกขึ้นนอนได้ไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงนะ แมรี่เอ็ดทำหน้าตาเกรี้ยวกราดอย่างที่ไมเคิลก็เพิ่งเคยเห็น แต่เขาไม่กลัวเขาเข้าห้องนอนถอดเสื้อผ้าไม่เห็นจะกลัวเลยเขาเป็นเด็กเลวถ้าคนอื่นไม่ระวังให้ดีเขาก็จะเลวหนักขึ้นไมเคิลนึกเกลียดคนไปทั่วถ้าคนอื่นเผลอเขาจะหนีไปอยู่กับคณะละครสัตว์เลยก็ได้ นี่ยังไง กระดุมเสื้อหลุดกระเด็นไป1 เม็ด ดีเหมือนกันพรุ่งนี้เช้าจะได้ไม่ต้องกัดกระดุมหลายเม็ดกระดุมหลุดอีก1 เม็ดยิ่งดีใหญ่ต่อให้เกิดอะไรขึ้นในโลกไมเคิลก็ไม่นึกเสียใจหรอกคืนนี้เขาจะเข้านอนโดยไม่แปรงฟันไม่หวีผมไม่อธิษฐานแน่นอนที่สุด เท้าข้างหนึ่งของเด็กชายแหย่เข้าไปในผ้าห่มบนเตียงและพลันสายตาก็เห็นเข็มทิศวางอยู่บนตู้ลิ้นชัก ไมเคิลค่อยๆหดเท้าย่องไปที่เข็มทิศ เขารู้แล้วว่าควรทำอะไรเขาจะปั่นเข็มทิศและไปเที่ยวรอบโลกจะไม่ให้ใครพบเห็นเขาอีกสมน้ำหน้า เขายกเก้าอี้ไปวางหน้าตู้ลิ้นชักอย่างเงียบกริบ ปีนขึ้นเก้าอี้หยิบเข็มทิศมาถือไว้
ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
ไมเคิลพูดเร็วปรือกลัวว่าจะมีคนเข้ามาก่อนที่เขาจะหายตัวไปไกลลิบ เสียงที่ดังขึ้นหลังเก้าอี้ทำให้ไมเคิลสะดุ้งโหยงนึกว่าแมรี่จะโผล่มาแต่กลับเห็นร่างยักษ์สี่ร่างอยู่เหนือหัวหมีตัวใหญ่อ้าปากเห็นเขี้ยวงงนกแก้วกระพือปีกเร็วจนตาพร่าหมีแพนด้าทำขนพองปลาโลมายื่นจมูกมาจนชิดตัว สัตว์ทั้งสี่พุ่งตัวตรงมาหาไมเคิลจากทั้งสี่ทิศเงาสีดำจากร่างของมันพาดเต็มเพดานห้องมันไม่เป็นมิตรและใจดีอย่างที่เคยท่าทางมีแต่ความประสงค์ร้ายแสยะหน้าด้วยความโกรธเข้ามาใกล้จนไมเคิลรู้สึกถึงลมหายใจร้อนเผาของมัน ไมเคิลปล่อยเข็มทิศหล่นลงบนพื้น
โอ๊ยตายแล้วคุณแมรี่ครับช่วยด้วย
เขาตะโกนสุดเสียงหลับตาปีด้วยความกลัวสุดขีด อะไรบางอย่างห้อมล้อมตัวเขาไว้สัตว์ใหญ่ทั้งสี่ตัวพร้อมด้วยเงาซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าตัวส่งเสียงคำรามปนกับเสียงนกแก้วร้องด้วยชัยชนะต่างแห่ห้อมกันเข้ามากลุ่มรุมเขา ใครหนอมากอดเขาไว้ช่างนุ่มและอุ่นเหลือเกินคงเป็นขนหมีขาวที่นุ่มหนาหรือขนนกแก้วตัวใหญ่หรือครีบของแม่ปลาโลมา นี่พวกสัตว์จะเล่นงานเขาอย่างไรโธ่ไม่น่าเลยไมเคิลไม่น่าทำตัวเลวเลย คุณแมรี่ ไมเคิลร้องโหยหวนร่างของเขาดูเหมือนจะถูกอุ้มขึ้นสู่อากาศและวางลงบนอะไรนุ่มๆโอ้ยคุณแมรี่ครับ ฉันไม่หูหนวกย่ะ ยังดีอยู่ไม่ต้องตะโกนก็ได้ยิน ไมเคิลได้ยินแมรี่พูดเรียบๆเขาลืมตาข้างหนึ่งไม่เห็นวี่แววของสัตว์สี่ตัวที่ออกมาจากเข็มทิศมันหายวับไปหมดแล้ว ไมเคิลลุกขึ้นนั่งมองอีกทีแต่ก็ไม่เห็นอะไรในห้องนั้นเลย สิ่งนุ่มๆที่ห่อตัวเขานั้นที่จริงคือผ้าห่มของนิ่มๆที่รองรับตัวเขาไว้ก็คือที่นอนนั่นเอง ความร้อนรนที่เผาไหม้ในใจของเขาตลอดวันได้ละลายหายไปหมดแล้วมีแต่ความสุขสงบคล้ายกับว่าเขาอยากได้ของขวัญวันเกิดนี้แต่ทุกคนเพื่อทุกคนจะได้ดีใจ อะไรนะครับ เขาถามแมรี่อย่างฉงน บอกแล้วไงเข็มทิศเนี่ยของฉัน อย่าแตะต้องของที่เป็นของฉันอีกนะ แมรี่พูดเพียงเท่านี้ก็ก้มลงหยิบเข็มทิศใส่กระเป๋าเสร็จแล้วก็พับเสื้อผ้าที่ไมเคิลถอดขว้างไว้เกลื่อนห้อง ผมพับเองก็ได้ครับ ไมเคิลพูด ไม่ต้องหรอกขอบใจ แมรี่ตอบเขามองตามแมรี่ซึ่งเดินไปที่ห้องข้างๆเมื่อกลับมาก็วางอะไรอุ่นๆใส่ในมือของเขาถ้วยนมอุ่นนั่นเอง ไมเคิลละเลียจิบนมอุ่นทีละนิดด้วยเจตนาที่จะให้แมรี่อยู่ใกล้เขานานที่สุด แมรี่ยืนมองเขาจิบนมอย่างเชื่องช้าโดยไม่พูดอะไรเลย ไมเคิลได้กลิ่นผ้ากันเปื้อนลงแป้งเรียบๆที่แมรี่คาดเอวหอมกรุ่นลอยเข้ามาจมูกพร้อมกับกลิ่นขนมปังปิ้งหอมน่ากินซึ่งโชยอยู่ที่ตัวแมรี่ตลอดเวลา ถึงไมเคิลจะทะเลถลายก็มิอาจเหลือนมอุ่นไว้ในถ้วยได้ตลอดกาลเขาจึงถอนใจอย่างเสียดายส่งถ้วยเปล่าคืนให้แมรี่แล้วลงนอน ที่นอนน่าสบายเหลือเกินไมเคิลไม่เคยนึกเลยว่านอนแล้วจะอุ่นสบายอย่างนี้ อดดีใจไม่ได้ที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป
แปลกนะครับคุณแมรี่ผมดื้อแทบแย่แต่สบายใจจังเลย
เขาพูดง่วงๆแมรี่ทำเสียงในลำคอเธอห่มผ้าให้เด็กชายและไปล้างถ้วยชามที่ใช้ในค่ำคืนนั้น ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของ Channel Thai Audio Books ได้ที่ www.facebook.com/thaiaudiobooks นะครับหรือจะติดตามใน Channel YouTube ก็ได้นะ